นัยยะบ่งบอกถึงความเห็นแก่ตัวนะขนาดอาหารที่อยู่บนโต๊ะไม่ยอมจะจ่ายไม่ยอมจะให้อาหารฟรีแล้วนะบางที่มีนะเวลาเขาแก้บนแก้บนแก้แก้อะไรต่างๆเนี่ยอัลลอฮฺอักบัรแล้ว ความอะไรครับ การฝึกเดือนรอมฎอนมันฝึกหลายๆอย่างนะครับนะดูอะไรในเดือนรอมฎอนนะฝึกความอดทนด้วยฝึกจะรู้น้ำใจเขา ของคนที่ไม่มีไม่มีอาหารจะกินเนี่ยเราลองอดสักวันสิแล้วคนไม่มีจะกินเรารู้สึกยังไงตรงนี้ใช่หรือเปล่าตอนนี้เราลอง แล้วคุณไม่คิดอย่าลืมนะครับตรงนี้ถ้าเราไม่คิดนะวะติลกัลอัยยามุนุดาวิลุฮาบัยนะน ตราบใดถ้าเราไม่ให้สัมปติไม่ให้เดี๋ยวเราทดสอบกับเราเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวความรู้สึกที่พี่น้องเรากำลังสะสมอยู่เดี๋ยวจะโดนกับเราเหมือนกัน ไม่ใช่ดุอานะครับก็ฝากตรงนี้นะครับขอดุอาสิให้พี่น้องของเราแล้วก็แจกจ่ายใช่ที่มีเรามีอยู่ก็ให้ใช่ไม่ได้เสียหายอะไรนะใช่ป่ะการต่างๆ เรามีริสกีบูวัตราแล้วก็ยังยิ่งเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานะ เพื่ออัลลอฮฺตะอาลานะไม่ไม่เพื่อมนุษย์ไม่ให้คนนู้นไม่คนนี้ไม่ใช่หวังที่จะฉันให้หนึ่งพันเพื่องานของลูกฉันเขาจะให้คนอื่น ไม่ใช่นะเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาอินชาอัลลอฮฺเดี๋ยวมามาทันทีเลยขนาดลูก นี่อัลลอฮฺนี่น่าปวด นะลองไปเนี่ยพวกพวกพวกผู้หลักผู้ใหญ่เขามีประสบการณ์ไปเลี้ยงพี่น้องเราไปเลี้ยงเพื่อนเนี่ยโอเควันนี้เหมาโอเคสามพันสี่พันห้าพันเอาไปเลยใช่หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงมันมาเองใช่ป่ะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยแหละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผมมั่นใจนะครับพวกเราตรงนี้ถ้าคนที่ไม่ว่าศาสนิกไหนก็แล้วแต่ในทางความดีนะครับแต่ของมุสลิมต้องบวกด้วยนะครับ plus ด้วยอัลลอฮฺตะอาลาบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาและนุรีดุมินกุมญะซาอันวะลาชุกูรอนะครับตรงนี้นะแล้วก็สุดท้ายขอขอให้พวกเราขอดุอาเยอะๆนะครับดุอาอัลลอฮุมะอินนะกะอะฟูนตุฮิบบุลอาฟวะฟะอฟูอันนีอัลลอฮุมะอาติริกาบะนานะนั่นหมายความอะไรครับอัลลอฮุมะอินนะกะอะฟูนโอ้อัลลอฮ์ผู้ทรงให้อภัยจงให้อภัยอันนีเอาว่าว่าพร้อมกันนี่โอเคอ่านตามนะครับอัลลอฮุมะ อัลลอฮุมะ อินนะกะ อะฟูน ตุฮิบบุ อัลอาฟวะ ฟะอฟูอันนา โอเคความหมายรู้แล้วนะครับเวลานี้ขอเวลา นะครับก็อะไรนะครับตรงนี้นะจะขออะไรขอก็ขอเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมขอให้ลูกเราด้วยนะครับมีลูกนะ สำคัญนะขอให้ลูกด้วยนะครับผมฝากขอไปโทษนะอย่าให้ลูกเราเป็นคนดีก็ขอสินะ เรานี่บ่นมัวแต่บ่นว่าลูกฉันไม่ได้เรื่องทำไมบ่นฉันสอนลูกยังไงของคนดีถามว่าเราเคยขอไหม ขอจากอัลลอฮ์ไหมขอสิความสำเร็จทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้านะครับ เวลาหมดพอดีแล้ว ขอ จบการนำ นะซีฮะห์ตรงนี้นะครับได้แชร์ความความคิดประกายจุดประกายบางอะไรบางอย่างตรงนี้นะครับมีการผิดพลาดประการใดนะครับถ้าของดีๆก็เป็น ทางนำของอัลลอฮฺตะอาลาถ้าของไม่ดีก็เป็นจากอารมณ์อารมณ์ชั่วของผมเองแล้วก็ตรงนั้นทิ้งแล้วก็ทิ้งแถวๆประตูได้เลยนะครับไม่ต้องให้ท่านนำมาใช้ไปปฏิบัตินะครับนะผิดพลาดประการใดขอมาด้วย ขอให้พวกเราจงมีความสุขแล้วก็ประสบทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้าวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ต่อไปนะครับขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพร้อมกันที่โต๊ะอาหารเลยครับขอเรียนเชิญครับ